สวัสดีค่ะ วันนี้เรา มาพบกับ Yumi and Obey Channel นะคะ วันนี้เราจะมา ทำ เราได้ขนมจากญี่ปุ่นมาใหม่นะคะ เป็นขนม DIY นี้นะคะ
เดี๋ยวมัน
นี่นะคะ
ค่ะ
นี่ โอ้ นี่นะคะและด้านในจะเป็นอย่างนี้ เราต้อง แกะออกมานะคะ พร้อมยัง3 2เร็วชิมอ้าวเครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมา สวัสดีค่ะ วันนี้เรา มาพบกับ Yumi and Obey Channel นะคะ วันนี้เราจะมา ทำ เราได้ขนมจากญี่ปุ่นมาใหม่นะคะ เป็นขนม DIY พี่เบคะ เราจะเลือกอะไรก่อนดีคะ
อันนี้
อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบข้าวกล่องของญี่ปุ่นค่ะ
เลยดีไหม
นี่นะคะ
เดี๋ยวนะ
เราก็จะแกะแบบนี้ แกะตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวมัน
นี่นะคะ
ค่ะ
นี่ โอ้ นี่นะคะและด้านในจะเป็นอย่างนี้ เราต้อง แกะออกมานะคะ นี่นะคะ นี่ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราได้กรรไกรมาแล้วนะคะ อันนี้จะเหมือนเป็น ข้าวนะคะ นี่คือข้าวค่ะ แล้วอันนี้นะคะ โอ้ ต้อง ตัดออกจากกันก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่บอก นี่นะคะ มันก็จะมีเส้นตัดให้เราตัดดีนะ ค่ะ นี่นะคะ คือไก่ทอด นี่ สีน้ำตาลนะคะ
นี่และนี่ก็คือ
นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็น
มันคือ
บรอกโคลีนะคะ อันนี้คือบรอกโคลี
เอี่ยวเช็ดบรอกโคลี
<laughs> อันนี้คือสปาเกตตี้ เย้ สปาเกตตี้ เดี๋ยว
ต้องอร่อยแน่นอน
นี่ก็จะเป็นพวก egg roll อันนี้คือ sausage นะคะ มา
สีดำ
เอาสีดำ นี่ก็นะคะ สีดำก็จะเป็นแบบว่าสาหร่ายนะคะ เรามาแกะอันนี้กันเลย นี่นะคะก็จะมีวิธีการทำด้านหลังนี้นะคะ นี่ ถ้าเราแกะไม่ออกนะ ให้ใช้ ให้เปิด QR code นะคะ เขาจะมี QR code ให้สแกน
เอเรามันต้องใช้น้ำไหมคะเนี่ย
ต้องใช้สิคะ นี่
นั่นน้ำเหรอคะ
นี่คือน้ำนะคะ
อืม พี่บอกอืมค่ะไม่รู้ว่าอืมอะไร
นี่นะคะ เราต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ ก่อนลงมือทำการ นี่ล้างไปแล้วนะคะ
เต็มไปด้วยแป้ง
นี่ค่ะ เราต้องเตรียมน้ำเปล่าใส่แก้ว
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช้แล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตจัดก่อนนะคะ นี่คือแก้ว อันนี้คือไม่ใช้
เดี๋ยว
อันนี้เราใช้
จัดซองให้เอง
จัด ขอสีอันนี้ก่อนได้ไหมคะ นี่ค่ะนี่ขอ นี่ สีแดงนะ สีแดงนะคะ ต่อไปสีดำ สีลำไย สี นี่แล้วก็ นี่นะคะ แล้วก็เขาจะมีส้อมมาให้ด้วย นี่นะคะคือแม่พิมพ์
ว้าว
นะ
เดี๋ยวเรามานะแล้วเวลาต้องใช้วางยา
คือ ต่อไปนะคะ เราต้องมาทำบรอกโคลีนะคะ เราต้องตัด นี่นะคะ สามเหลี่ยม ใส่น้ำหนึ่งแก้วสามเหลี่ยมลงในหลุมที่หนึ่งนะคะ หลุมที่หนึ่ง มันจะมีเลขหนึ่ง นี่ค่ะ หลุมที่หนึ่ง นี่คือลูกศรนะชี้ไปแล้วก็อันนี้คือเลขหนึ่ง ต้องดูด้วย นี่นะคะ เราก็จะตัก ไม่ต้องดู นี่นะคะ เราก็จะตักน้ำใส่
อีกแค่หนึ่งที่
หลุมที่หนึ่งคือตรงนี้เลยนะคะ ใส่หนึ่งอัน นะคะ แล้วนี่ก็คือผงบรอกโคลีของเรา เราต้องตัดก่อน ฉับฉับฉับ โอ้ my god นี่นะคะก็
แล้วในซองนี้ใช้ทำอะไรคะ ข้างในเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวค่อยอธิบาย
บรอกโคลีใส่ลงไปเลยจะน่าอร่อย
ต่อไปนะคะ
มีคนบางคนไม่ชอบบรอกโคลี
เราต้องคนให้เข้ากันนี่ คนคนคน
ต้อง
<laughs> มันจะเป็นเหมือนเยลลี่นะคะ
กินหอมมั้ย
กลิ่นหอมใช่ เดี๋ยวคนเสร็จจะให้ดูนะคะว่ารูปร่างเป็น นี่นะคะก็จะเป็น บรอกโคลีแบบนี้
ดู
นี่นะคะ
ดูเด็
เราก็คือ
เริ่มอีกแล้ว
แล้วเราก็ต้องตัดตรงนี้
กินหอมนะ
โอ้ไม่ต้องตัด โอ้ตัดไปก่อนดีกว่า จะได้สะดวก
เด็กตัวนี้ ให้ดู มานะ
มันก็ นี่นะคะตัดได้แล้วนะคะ ก็ต้องรอเยลลี่อันนี้เซตตัวนะ
ตัดเลย เราก็มาทำอย่างอื่น
รอ 3 นาทีนะคะ จากนั้นส่วนผสมจะแข็งตัวนะ นี่
แต่วันนี้มายังไงคะ
<laughs> โอเค เนี่ยค่ะ เอาออกไป
เคย
ต่อไปเรามาทำไข่ม้วนกันนะคะ
คิด
ใส่น้ำ1ลงในหลุมที่2นะคะ ใส่น้ำ1อัน เอ้ย ใส่น้ำ1ถ้วย นี่ลงในหลุมที่2ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะคะ แล้วนี่ก็คือนี่เลยที่เบถืออยู่นะคะ
ใช่แล้ว
<laughs> มันคือไข่ม้วนนะคะ ตัดกันเลย ชึบ โอ้ พี่เบอยากลองมาใส่ไหมคะ
โอ้โห อันนี้ไม่ sushi
พี่เบอยากมาลองใส่ไหมคะ
ใส่ตรงไหนคะ
ใส่ตรงนี้ค่ะที่ใส่น้ำค่ะ
นี่ไงไข่เนี่ยใช่ไหม
นี่จ้ะ นี่นะคะ
อันเนี้ยไข่
จะเป็นไข่ม้วน
คนน่าจะดูนะอันนี้เฮ้ยขอใส่
โอ้โอเคได้ เหลือนิดนึง
ใส่ให้หมดเลยเหรอ
หมดยังคะ เรียบร้อย ต่อไปนะคะกลิ่นจะเหมือนไข่เลยค่ะ แล้วเราก็ต้องคนค่ะ
หอมมาก แต่ไม่แน่นเลย
กลิ่นเหมือนมาม่ารสต้มยำกุ้ง
เนี่ย ขอดู อยากกิน ขอชิมได้ไหม
ไม่ได้ค่ะต้องรอ
บรอกโคลีเสร็จตัวละ
ยังค่ะยังไม่ถึง3 นาที
เดี๋ยวมาโอ้ย
นี่นะคะนี่คือไข่ จะเป็นสีเหลืองๆนะ นี่ ต่อไปคนให้เข้ากันแล้วเกลี่ยด้านบนให้เรียบร้อย นี่เราต้องเกลี่ยด้านบน นะคะ เกลี่ย นี่ค่ะเกลี่ยเท่าที่ทำได้ ต่อไปทำไส้กรอกปลาหมึก นะคะใส่น้ำ1 แก้วสามเหลี่ยมลงในหลุมที่3หลุมที่3นะคะ หลุมที่3อยู่ไหนนะ ไส้กรอกปลาหมึก นี่ค่ะ นี่ค่ะใส่น้ำหนึ่ง หนึ่งถ้วยนั่นแหละ ใส่เข้าไป นี่นะคะ แล้วก็ พี่เบย์คะอยากมา ลองคน
ฮะ
อยากจะมาลองคนนะคะ
คือ
น้องเขาดื้อมากเลยค่ะ
ไม่ได้เด้อ พี่แหละพี่บน
นี่นะคะก็จะเป็นอุ้ยมันเหมือนวุ้นเลยนะคะ
มาแล้ว
อยากจะลอง คนนะคะ
ไม่เอา
แต่มันคนยากมากเลยค่ะ มัน
ขอกลับไปเล่นต่อละ
กลิ่นคล้ายๆกับฮอทดอกนั่นแหละก็มันคือซอสเซจ
อู้งานนิดเดียว
เฮ้พี่เขาอู้งาน
อู้งาน
มันไม่เหมือนที่เขารีวิวเลย เหมือนแบบหรือว่าเป็นเพราะเราทำไม่สวย นี่นะคะใส่ผง sushi แดงไปแล้วแล้วก็คนให้เข้ากันแล้ว
ยูมิเนาะ
เกลี่ยด้านบนด้วย <laughs> ไม่ค่อยสีแดงเลย เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้สวย
มันก็แดงอยู่นะ
นี่นะคะมันเป็นสีแดง หอมมากเลยค่ะ
มันเริ่มติดอันนี้แล้วว่าพี่ต้องเอาไปล้าง
นี่นะคะก็ต่อไป รอ 3 นาทีจากนั้นส่วนผสมจะแข็งตัวนะคะ
เวเอานี้ไป
เราจะมาทำข้าวปั้นกั
ยูมิอันนี้มัน
น
รวมกันนะไปเอาไปล้าง เดี๋ยวมานะฮะ
เราต้องใส่ พี่เบเขาอู้งานอีกแล้วค่ะ
ไม่ได้โอ้
<laughs> เราต้อง ใส่น้ำไป2 ถ้วย นี่ค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็ใส่ข้าวปั้น ใส่ผงถุงสีน้ำเงินนะคะ นี่ กินเหมือนข้าวเลยค่ะ นี่นะคะอุ้ยผง ต่อจากนั้นเราก็ต้องคนให้ละลายเลย
มีข้าวต้ม
มันกลิ่นมันเหมือนสัตว์มัน ลองจับ ละลาย
บรอกโคลีเสร็จตัวละ
ค่ะเสร็จตัวแล้วแต่เรายังไม่เอาออก
งาน
นี่นะคะนี่ก็คือข้าวนะ นี่คือข้าว แบ่งเป็นสองฝั่งเอาออกมา แค่มันจะเป็น ผง นิดนึง โอ้ my god เราต้องเอามันออก
ข้าวจริงปะเนี่ย
ไม่ใช่ข้าวค่ะมันคือ โอ้ my god มันตกอยู่ในผง
อันนี้คืออะไร ดีรำนี้คืออะไรคะ
สาหร่ายค่ะ
สาหร่ายงั้นเรา ขั้นต่อไปเราต้องทำอะไรคะ สีส้ม
เดี๋ยว เราค่อยรอดูกันทีเดียวนะ นี่นะคะเราก็ต้องปั้นเป็นก้อนกลมๆแบ่งครึ่งนะคะ
ก้อนมันใช่ก้อนกลมๆหรออันเนี้ย
เดี๋ยวใส่ นี่ค่ะพี่เว
ขอกินหน่อย
ไม่ค่ะต้อง ทำให้มันเป็นวงกลม นี่ค่ะ นี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง
กระดิ่งแจ้ง
แจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราค่ะ
เตือนให้ด้วย ค่ะ ที่ข้างในของพวกเราค่ะ
ครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พวกเราก็จะพยายามทำคลิปที่สนุกสนุกออกมาให้กับ ทุกคนนะครับ ได้รับความสุขด้วยกัน
โอ๊ย เจ็บกับโกอี แต่เอามือเราไม่ทัน
ขออนุญาตทิชชู่ได้ไหมคะ ทิชชู่
ได้ค่ะ
แต่ต้องทิ้ง3 นาที
ไหนลองดู ไหนลองชิม อร่อยไหม อร่อยฝีมือละ
ใครทำได้นี่
เป็นไง ทำให้เป็นรูปหัวใจ
ทำเป็นรูปหัวใจก็ได้นะ
มือ
ได้แฮะไม่ได้
มันคือ